ลุงสายสำนึกดีก็รอบครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
เชิญทำครับ
ช่วยเล่าความเป็นมาเป็นไปของการทำสวนทุเรียนหน่อยครับผม
ก็ที่นี่ พื้นที่อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ที่นี่เมื่อก่อนนะมันจะเป็นสวนปาล์ม ทีนี้ว่าสวนทุเรียนที่ ระยองอ่ะมันชักเริ่มน้อย แล้วก็น้ำท่วมด้วยที่โน่นก็เลย อยากจะเปิดสวนใหม่ก็เลยมาทำที่นี่15 ไร่เปิดไปก่อน15 ไร่โดยที่เอา ต้นปาล์มออกแล้วก็ระบบน้ำที่วางไว้เดิมของต้นปาล์มก็เอาต้นทุเรียนลงไปแทนเลย แล้วก็วิธีทำก็คือที่นี่จะทำเป็น permaculture แบบครึ่งหนึ่งไม่ถึงกับเต็มสูบ
ครับ
คือเปิดแหวกออกอย่างนี้แหวกพื้นที่ออกเอารถไถแหวกออกแล้วก็เอา พวกก้านปาล์มทางปาล์มขี้ไก่ขี้หมูอะไรลงไปปุ๋ยอะไรลงไปแล้วก็เอารถไถไถกลบ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เว้นได้ประมาณสัก ไม่ถึง20 วันมั้งแล้วก็ปลูกทุเรียนเลย
อ้าวลุงสายมาชี้ให้ดูหน่อยร่องตรงไหนที่แถกออกไปแล้วก็วางทางปาล์มก้านปาล์ม แนวไหนแนวร่องแนวแถวมันตรงไหน
แนวนี้เลยยาวอย่างนี้เลย
อ๋อเอารถไถแถกกลาง
แนวตาม แหวกไถแหวกออกนี้เลย
แหวกอก โอ้แหวกอกออก
เสร็จแล้วก็เอาก้านปาล์มเอาขยะอะไรใส่ลงไป
อ๋อ ครับ
เอาขี้หมูขี้วัวใส่ลงไปปุ๋ยอินทรีย์ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ ไถกลบ
ไถกบ แล้วก็
แล้วก็ออกมาเป็นร่องตอนแรกมันจะเป็นร่องมันเทศก่อน
ครับ ครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งก็อันนี้ก็มาใช้จอบขุดแล้วก็ ทำเป็นกระป๋อมเล็กๆเอาไว้ เฉพาะต้นทุเรียนก่อน
ที่ ที่คล้ายๆจอมปลวกเล็กๆเขาเรียกกระป๋อมเหรอ
ใช่ใช่คล้ายจอมปลวกเล็กๆใช่กระป๋อมกระป๋อม
กระป๋อม อ๋อ แล้วต้นทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนก็คือระยะเนี่ยถือว่าเมื่อก่อนคือต้นปาล์ม
ใช่คือแนวต้นปาล์มเลยปลูกไว้9 เมตร
แบบข้างหลังนั่นเลย
ใช่เหมือนข้างหลังนั่นเลยเอาตามนั้นเลยมันมีแล้ว
ข้างหลังนี่เลยนะต้น 9 คูณ 9
ใช่
อ๋อครับผม อ๋อนั้นโครงสร้างน้ำก็คือต้นโครงสร้างเก่า
โครงสร้างเก่าเลยคือวางแผนไว้เดิมเลยว่าที่เราปลูกปาล์มเนี่ยถ้าในอนาคตเราจะทำทุเรียนเนี่ยเราจะเอาทุเรียนลงแทนต้นปาล์มเลยอันนี้คือการวางแผนเอาไว้
อ๋อ ครับ3 ปีใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้3 ปี
ครับผม
ทุเรียนใน3 ปี
การดูแลยากไหมฮะ
การดูแลก็ดูแลเหมือนกับที่บ้านนั่นแหละก็ ทำอินทรีย์เหมือนกัน
ครับ นี่ต้นตอปาล์มเก่า
อันนี้ก็ ต้นตอปาล์มเก่าก็มีเห็ดขึ้นอะไรขึ้นไปตามเรื่อง
อ๋อ
เดี๋ยวพอว่าเขาผุก็เราก็จะเขี่ยเข้าโคนไป
ครับผม
นี่มันผุแล้วก็ไม่ได้เผาไฟนะก็เขี่ยเข้าโคนไปจนเหลือบางอันเนี่ย เพราะว่าทุกต้น ทุเรียนเนี่ยจะมี ตอปาล์มที่ผุหมดแล้วแล้วใส่จนกินหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้คือผุทีหลังเราเลยเหลืออยู่นี่
ระยะทุเรียนจริงๆเนี่ยเขาปลูกกันระยะ
ก็10 เมตร
โดย 10 เมตร
10 เมตรแต่ที่นี่ปลูกไว้9เมตรทำไว้9เมตร
ที่ห่างนี่มันมีผลยังไง
ที่ห่างก็คือ ต้นทุเรียนมันก็ชอบอากาศโล่งๆ
ครับ อืม
การไหลเวียนของอากาศดีแล้วร่มไม่ทับกัน
อืม
ร่มไม่ทับกัน
ครับ
มันถึงกว้างสมัยก่อนเขานิยมปลูกกัน10เมตรเพราะว่าเขาใช้พุ่มกว้างมาก
อืม
กิ่งก้านมันจะยื่นมาชนกัน
ครับ
จากนี้มานี่ก็4เมตรจากนี้มานี่4เมตรมันก็ชนกันแล้ว
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เทคนิคใหม่ก็คือเขาตัดแต่งกิ่งเขาไม่ให้พุ่มใหญ่เหมือนสมัยก่อน
เขาก็จะจำนวนต้นเยอะ
ใช่ได้จำนวนต้นเยอะ
ทุกวันนี้ก็จะอยู่ที่ขนาดระยะประมาณเท่าไหร่ที่นิยมกัน
ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์8เมตร7 เมตร
8 เมตร7เมตรอ๋อครับผม อ๋อ อันนี้3ปีนะฮะปีที่เท่าไหร่ฮะเขาเริ่มจะเอาลูกกันละ
3 ปีนี่3 ปี ก็3อยู่ที่4 ปี5 ปี
อ๋อ
ถ้าสมบูรณ์พอบางต้นเหมือนอย่างต้นนั้นนะสมบูรณ์พอก็บางต้นก็ปีหน้าก็จะมีลูกแล้วนู่นอย่างต้นนู่น
ครับ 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 และการปลูกคู่ไม่คู่นี่มีเหตุผลอะไรยังไงฮะ
คือการปลูกคู่นี่ก็คือ มันได้มากกว่าเดิมแล้วก็ถนอมต้นไปในตัว
มากกว่าเดิมมันมากอะไรฮะ
มากกว่าเดิมหมายความว่า เมื่อก่อนเคยเอาลูก ต้นนึงเนี่ย70 ลูก
ครับ
พอมี2ต้นอย่างนี้ปั๊บ เขาก็เอาแค่ต้นประมาณ40 ลูก
อืม
มันจะทำให้ต้นเนี่ยไม่โทรมเร็ว
อ๋อ
แล้วก็ได้มากกว่าที่เราเคยเอานั่นด้วย
40ลูก2ต้นก็เป็น80
ใช่
แต่ต้นเดียว70แต่มันอาจจะโทรม
โทรม
เพราะมันเลี้ยงลูกเยอะ
แล้วที่สำคัญคือรากมันจะขัดกัน
อ๋อ
พอรากขัดกันเวลาลมมาโยกมาโค่นมันจะโค่นยาก
อ๋อครับ
นั่นคือวิธีการของเขา
แต่ธรรมชาติเห็นแล้วว่าด้านที่ชิดกันเนี่ยมันจะไม่มีกิ่งก้าน
ใช่ใช่มันก็จะมีกิ่งบ้างไม่มีกิ่งบ้าง
อ๋อไม่ได้แต่งใช่ไหม
ไม่ได้แต่งมันก็เป็นอย่างของมันอย่างนั้นแหละ
มันหลบกันเองเนาะ
เอามันหลบกันเองมันก็หายไปเองไปตามธรรมชาติมัน
อ๋อ ครับ และอีกส่วนหนึ่งคือถ้าต้นใดต้นหนึ่งตายต้นหนึ่งก็เหลือ
ใช่ใช่
อ๋อเทคนิคของเขา
มันก็เหลือ
อ๋อ ครับ
ตายต้นอยู่ต้น
ครับผม ประสบการณ์จากที่ทำที่ระยองด้วย เนี่ยเนาะ40 ปีมาเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่
เอามาลงส่วนนี้ด้วย
ใช่แต่ทีนี้ต่อไปจะเอาทองหลางมาลงตรงกลาง
เพื่อ
ทองหลางนี่ก็เป็นพืชที่ จะทำให้ทุเรียนเนื้อสวย เนื้อ
มันช่วยตรงรากมันเหรอมันจะมา
มันรากมันจะมี สารอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในใบแล้วก็ปมรากของไอ้ทองหลางเนี่ย
ครับ
จะทำให้ทุเรียนเนื้อสวย
จะมาลงตรง
ตรงกลางนี่เลย
ระหว่างต้น
ตรงกลางนี่ระหว่างต้นนี่ลงนี่ลง
อ๋อ ตรงนี้ทุกแถวไปเลย
ทุกแถวเลยเพราะลงไว้แล้วนู่นตรงนู้นลงไว้แล้ว
ไปดูหน่อยดิ
จะเอามาขยายพันธุ์ เนี่ยลงไว้แล้ว
ครับ
แต่เดี๋ยวจะขยายพันธุ์
อืม
เพราะต่อไปก็จะทำเหมือนกับระยองแหละจะให้มันมี ไม้แต่จะเป็นไม้พุ่มแทรกไว้
ครับ
นี่มาปลูกไว้ช่วงตรงนี้นี่ทองหลาง
ระหว่างต้นนะฮะระหว่างต้น
นี่ทองหลาง ระหว่างต้นนี่
ครับผม แต่ว่ามันจะถูกควบคุมความสูง
ใช่เราก็จะควบคุมความสูงแล้วทองหลางนี่ใบกินได้ขายได้
ครับผม อือฮึ
ถ้าคนทางนนทบุรีนี่เขาจะไปทำห่อหมกสุดยอดขายดีมาก
ครับ ครับผม อืม ขั้นตอนการเดินทางของทุเรียนของสวนลุงสายเนี่ยมันเริ่มต้นจากปาล์มเนาะ
ใช่
ถ้าคนมีที่โล่งๆเลย อยากเล่นเลยก็เอาทุเรียนลุย
ก่อนทุเรียนลุงก่อนเลยเป็นพืชประธานไปเลย
ได้เหมือนกัน
ได้เสร็จแล้วก็ลงอะไรทีหลังไป
ครับ
เสริมไป
อืม
เป็นไม้พุ่ม
ครับ และเหตุผลตอนนั้นที่ลงปาล์มไปก่อนเพื่ออะไรเพราะอะไร
ก็ปาล์มมันง่ายสุดตอนนั้นไม่มีทุน
อ๋อ
ไม่มีทุนก็ลงปาล์มไปก่อนได้เลย
ครับ
พอเรามีเริ่มมีทุนขยายเพราะว่าทุเรียนมันต้องใช้ทุน
ก็คือเอาทุนจากปาล์มมาทำทุเรียน
ใช่
แต่ตอนนี้สตาร์ทที่15ไร่ก่อน
ใช่15 ไร่
แต่ที่ทั้งหมดมีกี่ไร่
ตรงนี้70 ไร่
อ๋อ ก็ค่อยๆขยับไป
ใช่ค่อยๆขยับค่อยๆไป
อืม
ดูพื้นที่น้ำพอไหม
ถ้า15 ไร่มีทิศทางดีขึ้นก็เอา15ไร่ไปเลี้ยงขยับ
ใช่ต้องเอาอันนี้เป็นพี่เลี้ยงน้องไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆไปอย่างนั้น
เพิ่มปริมาณ อ๋อ ถ้า70ไร่นี่ถ้าทำ พึบเดียวเลยต้องมีทุนประมาณเท่าไหร่
ต้องขายที่มั้ง
5 ล้านอยู่ไหม
<laughs> ไม่พอเฉพาะเปิดบ่อก็15
โอ้
ไร่70 ไร่เนี่ยเปิดบ่ออย่างน้อยก็ต้อง 7-8 ไร่ถึง10 ไร่
ต้องมีบ่อน้ำ
ใช่อย่างน้อยก็ 3 ล้านแล้วเห็นแล้ว
และต้องเจอตาด้วย โอ้ ครับ นั้นการพี่เลี้ยงน้องของลุงสายคือเนี่ยเนาะเปิด15 ไร่
ก็คือค่อยๆทำไป
และ15ไร่ทำไปที่ทางดีมันได้ผลผลิตอะไรค่อยๆขยับ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ยังไม่ทิ้งแนวเดิมก็คือทำกำแพงกันลมเหมือนเดิม
ครับ
ปลูกไว้รอเลยนู่นกำแพงกันลมที่
ก็จะเป็นไม้ป่า
ทำไว้ เป็นไม้ป่าเป็นตะเคียนเป็นยางนาเป็น
เนาะ
ไม้กันเกา
กันเกลา อ๋อ
อะไรขึ้นอยู่ในบริเวณนี้แล้วก็เว้นไว้
จำเป็นต้องมีใช่ไหมฮะ
จำเป็นมันต้องมีจำเป็นเพราะว่าหนึ่งอย่างเราก็ได้ร่มเงา
ครับ
อันที่สองก็คือ ที่สำคัญที่สุดก็คือชะลอลมนี่แหละ
อืมครับผม แต่สวนปาล์มนี่น่าจะ20 ปีแล้วไหม
20 ปีได้แล้วสวนปาล์มเนี่ย
งั้นไม้ป่าชุดที่เป็นกำแพงนี่ก็น่าจะหลายปีแล้ว
ประมาณ19 ถึง 18 ปีประมาณนั้นเหมือนกัน
ไม่มีระบบน้ำ
ไม่มีก็ปล่อยทำแกตอนนี้จะไม่โตเท่ากับระยองแต่ว่ารู้สึกว่าจะแกร่งดีมาก
อ๋อ นั้นต้นมันจะไม่ได้ใหญ่ไม่อวบ
ใช่ไม่ใหญ่เท่าที่ควร
แต่เนื้อน่าจะแข็ง
ใช่เนื้อน่าจะดีมาก
แรงมากเลยแน่น
นั่นนะกันเกานั่น
ละเอียด
มีแก่นแล้ว
ต้นตะเคียนต้นกันเกลา ครับ จำเป็นต้องมีนะครับ
จำเป็นต้องมีจำเป็นต้องมี อย่าไปทิ้งอันนี้คือตัวช่วยเพราะว่าในอนาคตลมมันจะแรง
ครับ
และที่สำคัญถ้าเกิดมันขาดมันแคลนแล้วก็ยังได้ไม้เอาไปทำอะไรต่ออะไรได้
ครับผม ไอ้ permaculture นี่ทำทุกร่องทุกแถวเลยเหรอฮะ
ก็ประมาณ 70% ตรงนี้ตรงนู้นจะเอาดินมาประกองเพราะว่าตรงนู้น มันที่ต่ำตรงนู้นที่ต่ำจะต้อง เดี๋ยวเปิดบ่อก็ต้องเอาดินมาถมอีก
ที่เขาสร้าง พูนดินหรือเรียกว่ากระป๋อมกระป๋อมเนี่ยเพื่ออะไรฮะกับทุเรียนเนี่ย
หนึ่งก็ทำให้ทุเรียนไม่แฉะน้ำ
ครับ
สองบังคับให้ออกดอกได้ดีขึ้นเพราะว่าทางนี้ภาษาเขาเรียกว่าโศกน้ำเวลาเรา
อ๋อ
ตัดน้ำออกไปเพื่อที่จะบังคับให้เขามีดอกเนี่ยจะต้องทิ้งน้ำ
ประมาณกี่อาทิตย์ฮะ
ทิ้งน้ำก็ 3-4 วัน
อ๋อ
เต็มที่7 วัน
ครับ
ทีนี้ช่วงที่เราทิ้งน้ำเนี่ยถ้ามันไม่มีกระป๋อมเนี่ยมันจะ โศกยากต้นไม้เนี่ยมันจะโศกยาก
อืม เพราะมีความชื้น
ใช่มันมีความชื้นอยู่เพราะฉะนั้นการทำกระป๋องนี่ก็คือทำให้มันโศกง่ายบังคับ
อ๋อ
การมีดอกง่ายขึ้น
อ่า
แต่ว่าข้อเสียก็คือ ลม เวลาลมมาแล้วกระป๋อมสูงๆเนี่ยมันจะโค่นง่ายหงายท้องง่าย
อ่า อ๋อ อ๋อ เพราะรากมัน
รากมันลอยอยู่
สูง รากมันลอย ก็เรียกว่าตะแคงเลยแหละ
ใช่
ถ้าลมมานี่ตะแคงเลย
ใช่ลมมาก็อันตราย
อ๋อกระป๋อมสูงกระป๋อมเตี้ยมีโอ้มีตั้งรายละเอียดเยอะหมดเลยนะฮะ
ใช่ใช่
อ๋อ ครับ
กระป๋อมก็ทำใหญ่ๆก็ได้แต่ว่าก็ทุน
อ่า
2 เที่ยว10 ล้อก็ได้
กระป๋อมนี่ กระป๋อมนี่ใช้แมคโครทั่วไปเขาใช้แมคโคร
ใช่แมคโคร
แต่ลุงสายใช้จอบ
ใช้จอบนี่ผมทำกระป๋อมด้วยแม็กมือ
แมคโครมือถือ
<laughs> แมคโครมือถือใช้จอบ
ใช้จอบแต่งพูนๆขึ้นมา
ใช่
อ๋อ แต่สวนเดี๋ยวนี้ทุนใหญ่ๆเขาลงเนี่ยโหเขาแบบ ทั้งแมคโครทั้งอะไรเนาะ
ใช่เขาไม่ได้ค่อยใช้คนหรอกเขาใช้เครื่องมือ ก็คือดีอ่ะอย่างนั้นก็ไม่
ถ้า 15ไร่นี่ ทุนทั่วไปถ้าลงจริงๆนี่ต้องประมาณต้องมีเงินในมือประมาณเท่าไหร่
15 ไร่ก็เอาแค่ว่าต้นทุเรียนเนี่ยเบาๆก็ต้นละ100หรือ80 บาท
อ่า
ถ้า300 ต้นก็80ก็คูณ100คูณด้วย
24,000แล้ว
ก็เป็นเงินเข้าไปแล้วแล้วระบบน้ำอีก
8 3 24 อืม
ระบบน้ำก็ตีไป ไร่หนึ่งก็ประมาณสัก 5-6 หมื่นสมัยนี้
ครับ อืม ไม่รวมนับการใช้พื้นที่เนาะ
ใช่ไม่รวมน้ำการพื้นที่
อ่า แต่ส่วนนี้จะลงรายละเอียดไม่เยอะเหมือนทางระยองที่เราไป
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยมเยียนมาเมื่อกี้
ใช่ ยังไม่ลงรายละเอียดเยอะเพราะตรงนี้มันเป็นการปลูกพืชประธานไปก่อนทุเรียนไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวพืชลองให้ทุเรียนมันตั้งตัวได้ซะก่อนจะถึงจะค่อยเอาอย่างอื่นมาแซม
อ๋อ อ๋อ
ไม่งั้นทุเรียนมันจะ โตไม่ดีเหมือนกับ
อ่าฮะ
ที่เราตั้งใจ
อ๋อ ก็เรียกว่าดูพระเอกก่อน
ใช่ให้พระเอกเขาขึ้นไปก่อนแล้วเราจะแซมอะไรทีหลังก็ว่ากันไปจะเอามังคุดมาใส่ตรงไหนอะไรยังไงเราก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง
อืม แต่ก็จะไม่ทิ้งแนวทางสวนผสมผสานอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อ๋อ ครับ อันนี้คนมีประสบการณ์แล้วเขาจะรู้แล้วอันนี้เป็นแปลงที่2แล้วเนาะ
อ่า ใช่แปลงที่สอง
ถ้าแปลงที่3หมายถึงว่า15ไร่นี้สำเร็จไปทำอีก10ไร่10ไร่นี่ก็จะยิ่งแม่นขึ้นแม่นขึ้น
ใช่ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆมีข้อดี
ต้องลองถูกอย่างเดียวไม่ลองผิดละทีนี้ คนมีประสบการณ์
อ่าแต่ปีนี้โชคดีที่นี่ ฝนมาเร็ว
แล้วร้อนที่ผ่านมานี่มีผลไหมทุเรียนเล็ก
มี แต่ว่าของเราไม่เฉามากเหมือนกับที่เขาใช้เคมีกัน ของเราเคย รดน้ำวันเว้นวันแล้วก็มาลองรดน้ำ2
ครับ
วันรดทิ้ง กลายเป็นว่า2 วันเขาก็อยู่ได้
อืมอืม
แสดงว่าระบบรากความชื้นในดิน
อืม ครับ
ดีกว่า
ครับ อันนี้ต้นปาล์มทยอยย่อยเป็นอาหารให้มันไปนะ
ใช่อันนี้ปาล์มที่มันผุแล้วก็เอาจอบมาฟันมาเฉาะให้มันยุ่ยแล้วก็วางรอบๆเอารถไถมาปั่นมั่ง
ครับผม อืม แล้ว การแต่งกิ่งนี่ยังไงฮะลุงสายแนะนำหน่อย
การแต่งกิ่งก็ แต่งให้มันโล่งโปร่ง กิ่งที่มัน มีเต้า
มีเต้าคือตรงไหน
เต้าก็คือตรงนี้ เนี่ยเต้าที่รองรับกิ่งเนี่ย
ครับ
เราจะเก็บเอาไว้ กิ่งที่ไม่มีเต้า เราจะตัดทิ้งเนี่ยเหมือนกิ่งนี้ไม่มีเต้าเนี่ย ในอนาคตต้องตัดทิ้ง
อ๋อ มันจะหักง่ายใช่ไหม
มันจะหักง่ายแล้วมันจะเวลามันจะรับลูกเนี่ยมันจะต้องมีเต้าตรงนี้เพื่อที่จะรับน้ำหนัก
อ๋อ
นี่อย่างนี้เขาเรียกกิ่งเทียม
อ๋อ
กิ่งที่มีเต้าเนี่ยคือกิ่งแท้
อ๋อ
มันจะอยู่กับเราไปอีกนานนมเน
ครับ
นี่อย่างนี้ไม่มีเต้าเห็นไหม
ครับ
มันจะเว้าเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมมันไม่มีเต้าแต่ถ้ากิ่งมีเต้านี่อย่างนี้เนี่ยมันจะมี
ครับ มันจะนูนๆขึ้นมา
นนออกมารองรับ
และนี่พอหรือยังเนี่ยกิ่งหลักที่
ยัง
คัดไว้เนี่ย
ไม่พอ
ข้างล่างนี่พอหรือยัง
ข้างล่างนี่พอแล้วอันนี้พอแล้วนี่อันนี้
อ๋อ แล้วก็ดูที่มันจะไม่
พอแล้ว
ลูกชนกันด้วยกิ่งจะไม่ซ้อนกัน
ใช่ใช่ใช่คือช่วงนี้ก็ยังไม่แต่งเยอะไงเดี๋ยวพอให้ต้นมันมีกำลังพอเราค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆพอ
อ๋อ มันจะไปหยุดแต่งกันปีที่เท่าไหร่เนี่ย
ก็ปีที่5ก็พอแล้วไม่แต่งแล้ว
อ๋อครับ
ปีที่4ก็บางคนก็แต่งพอแล้วแหละ
อืม
นี่เพิ่งจะได้3 ปี
ครับผม
3 ปีก็แต่งประมาณนี้ถ้าคนใจถึงเขาก็แต่งเรียบร้อยไปแล้วแต่นี่เราไม่
อ๋อ
ค่อยๆไป
ค่อยๆค่อยๆ
ใช่
ครับผม ข้างล่างก็จะเปิดโล่งๆงี้
ข้างล่างนี่ตอนนี้ที่ฝาดออกอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยไปทางน้ำก็เลยกวาดเอาใบออก
อ๋อ
เวลาใส่ปุ๋ยลดปุ๋ยไปทางน้ำใส่จุลินทรีย์ไปทางน้ำมันก็จะได้
ครับ
ลงเลย
อืม แต่ถ้ามันมีใบไม้เนี่ยมันค้างใบใช่ไหม
ใช่ใบไม้มันก็จะค้างใบแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องการจะให้ มันได้สัมผัสแดดด้วยหน้าฝนเนี่ยราก
ครับผม อืม
ให้มันได้แดดได้อะไรบ่มรากมั่ง
แต่ถ้าหน้าแล้งเราคุมได้
หน้าแล้งก็คุมไม่ได้ไม่มีปัญหา
เอาผมอ๋อแต่ถ้าหน้าฝนเราก็จะกวาดออก
หน้าฝนก็ กวาดออก
ครับผม
เขาเรียกชักเข้าชักออกอ่ะเดี๋ยวเอาเข้าเดี๋ยวเอาออกกับช่วงเล็กๆเนี่ย
อือฮึ ครับ
หลายเรื่อง
อ๋อ โอ้ทำทุเรียนอินทรีย์นี่ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย
<laughs> หลายเรื่องนี่ก็เป็นโรคก็เอา
อ่า
ไตรโคโดมามาบ่มกับ
ครับ
ลำ
อือฮึ
ฟื้นแล้ว
ครับแล้วดูตรงไหนว่ามันฟื้น
ก็ใบใหม่มันออกอะยอดใหม่มันออก
ครับ
เนี่ยยอดใหม่มันออก
ครับผม
ปกติมันจะแห้งอย่างนี้นี่
ครับ
อันนี้เขามียอดใหม่ออก
แต่ทุเรียนที่ใช้เคมีนี่เขามียาหลายชนิดมากเลยเนาะ
ใช่เขาก็มียาเชื้อราเชื้ออะไร
แต่ละโรคแต่ละโรคเขาดูแล
เยอะแยะมากมาย
แต่ละโรค ครับ
อันนี้เราก็ใช้กลุ่มพวก ของฝาด
ครับ จะเป็นอะไร
กลุ่มจุลินทรีย์
อ๋อ
เป็นพวกหมากมั่งเป็นพวกลูกหมากเนี่ย
ครับ
เปลือกมังคุดหมักเนี้ยฝาด
และแดงๆนี่คืออะไรฮะ
แดงๆนี่คือ เอายามาทา
เป็นปูนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นปูนเป็น
ปูนกินหมาก
ใช่เอามาทา มันมีน้ำเยิ้มๆออกก็เลยเอามาทา
โอ้ 15 ไร่นี่กี่ต้นฮะ
300 ต้น
300
300 ต้น
ผมปลูกไว้2 ต้น
<laughs>
<laughs> พอได้คุย
300 ต้นก็พอได้บอกว่า มีต้นเนาะ
เออ แต่300 ต้นนี่เนาะ แต่ว่าโอ้โหเขาคือกระแสทุเรียนนี่มันช่วงหลังมาแรงมาก
มี ใช่
เนาะ
ตอนนี้ราคามันเป็นที่น่าดึงดูดเนาะ
ใช่เลย
ต่างคนก็ต่างอยากจะได้
สวนทุเรียนเกิดขึ้นเยอะนะฮะหลายคนมีเงาะก็ตัดเงาะมีคน ตัดผลไม้ที่ไม่เป็นราคาออกนะส่วนยางพารานี่โดนตัดไปเยอะ
ใช่นี่ลำไยคิดตันนี่เอาซื้อของอาคำนึงเข้ามาเนี่ย
ครับ
รัดแล้วนี่
ดินทางนี้ดูจะเป็นดินลูกรังนะฮะ
ลูกลังเล็กๆลูกลังเม็ดเล็กๆลูกลังขี้หนู
เม็ดเล็กๆครับ
แต่ทุเรียนมันจะ
ถือว่าดีกับทุเรียนไหมเพราะบางที่ก็ต้องซื้อดินลูกรัง
ก็ถือว่าดีแต่ไม่ดีเท่าที่ควรถ้าเป็นลูกลังจะต้องเป็นลูกลังเม็ดใหญ่ทุเรียนถึงจะชอบ
อ๋อ อ๋อนี่
ดินมันจะโปร่งโล่งกว่า
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันยังจะบางทีมันจะแน่น
ครับ ไปดูระบบน้ำหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เดี๋ยวต้องไปเอากุญแจ
ไปดูแค่ไอเนี้ย บ่อ
บอแล้วอ๋อโอเคถ้างั้นก็ได้
กับ เมิร์ด
ได้
ไอ แผงโซลาร์เซลล์ เนาะ อันนี้ก็อยากให้พี่น้องที่ติดตามได้เห็นแนวทางการทำสวนทุเรียนอินทรีย์ อันนี้มัน3 ปี
3 ปี
เราจะเก็บเรื่องราวไปเรื่อยว่า ปีที่5ที่6ที่7ที่8ที่10ไปเนี่ยถ้าทิศทาง ของการทำสวนทุเรียนอินทรีย์แบบผสมผสานเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้เขาเน้นเอาพืชประธานลงมาก่อน ประธานก็คือพระเอกก็คือทุเรียนนั่นแหละพืชหลัก ที่ทำเป็นอย่างนี้แต่เดี๋ยวจะมีผสมผสานอะไรเนาะ
อันนี้โชคดีตรงที่ว่าเรามีประสบการณ์มาจากที่ทำที่แปลงที่ระยองก็เลยมาทำที่นี่วางแปลนวางโครงวางร่างไว้ก่อน
ต้องติดตามต่อไป แม้แต่การวางแผนพืช
ใช่
ที่จะลง
ใช่
สเต็ปแต่ละปีจะลงอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลป์มากนะ
ใช่ ก็มีวางแผนไว้อะไรที่มันตอบโจทย์กับทุเรียนตอนนี้เราก็ทองหลางตอบโจทย์
ครับ
ใส่เข้าไปเลยเพราะว่าใบทองหลางพอเราตัดแต่งปั๊บแล้วก็โยนใส่ ในโคนทุเรียนได้เลย
ครับ
ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับทุเรียนแล้วก็เป็นผลดีกับทุเรียนด้วย
ให้รากมันไปกอดกัน
ใช่
รากกอดกับทุเรียน
มันมีปมไนโตรเจนด้วยทองหลาง
อันนี้จะเห็นกำแพงต้นไม้ที่กันลมไว้นะฮะ
นี่กำแพง
ต้นกันเกลา
ที่ทำ ล่วงหน้าไว้แล้วก่อนที่จะลงทุเรียน
อ๋อ ถือว่าถ้าลวงวางแผนไว้เป็น20 ปีเลยฮะเนี่ย
ใช่ใช่
เริ่มต้นด้วยปาล์มเนาะทุนไม่เยอะก็เอาปาล์มลงก่อน
ใช่ ใช่
พอได้เงินปาล์มก็เอาปาล์มเลี้ยงตัวเองแล้วสุดท้ายก็มาขยับทำสวนทุเรียน
ใช่ อันนี้ก็ฝนตกมาเมื่อ2 วันนี้ตอน ก่อนหน้านี้น้ำเหลือประมาณ2 เมตร
ครับ
ตอนนี้ขึ้นมา7 เมตรละ
ครับ
น้ำจะเต็มบ่อแล้ว ฝนตก
ตรงนี้ก็ประมาณกี่ไร่ฮะ
ตอนนี้น่าจะอยู่2 ไร่ บ่อเนี่ย
ในเพื่อใช้15 ไร่
เพื่อจะใช้15 ไร่เนี่ย จริงๆต้องให้มากกว่านี้ ต้องเต็มที่น่าจะประมาณสัก7 ถึง 10 ไร่ถึงจะพอดี สำหรับที่70 ไร่เนี่ย
แต่ถ้า15 ไร่ น่าจะมีบ่อประมาณ
15 ไร่ก็น่าจะอยู่ประมาณ2 ไร่นี่แหละ2 ไร่
นั้นสิ่งที่ในหลวงให้แนวทางไว้ น้ำ 30% เนี่ยคือ
ถูกต้องเลย
มันของจริงเลยนะ
ของจริงเลยแน่นอน
ยิ่งยุคนี้ยิ่งชัดเจน
ใช่เพราะว่ามันถ้าไม่มีตาน้ำด้วยเนี่ย2 ไร่เนี่ยเผื่อจะน้อยได้ซ้ำสำหรับ15 ไร่
เพราะ2 ไร่นี่คือเก็บน้ำฝน
ใช่เก็บน้ำฝน
เนาะ น้ำฝนไหลเข้า
ใช่ถ้าคนที่มีตาน้ำดีๆขุดไปเจอตาน้ำ2 ไร่นี่ก็เหลือเฟือแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ว่าน้อยเจ้าที่จะขุดไปแล้วเจอตาน้ำพรั่งพรูแล้วมันยาก
เพราะว่าการใช้น้ำของสวนทุเรียนเยอะ
ใช่ใช่ นี่ยังต้องกักฝายแล้วก็พอฝนตกปั๊บเนี่ยน้ำเข้าฝายมันก็ไหลเข้าบ่อเรา
ครับ อ๋อ ช่วงแล้งร้อนที่ผ่านมานี่ใช้น้ำเกือบหมดไหม
เหลือ2 เมตร
โอ้โหก็ถือว่าเกือบหมดเลย
เกือบวิกฤตอ่ะเกือบวิกฤต
จากเต็มๆใช่ไหม
ใช่จากเต็มปิ่มเนี่ย
และมีตาน้ำไหม
ไม่มี ที่นี่ไม่มีตาน้ำเลย
แต่ใช้เทคนิคนี่ไง
ก็เอาน้ำบาดาลมาเสริมเติม
บาดาล ไปดูบาดาลหน่อย อันนี้ของจริงเลยประสบการณ์ที่ให้เพื่อนๆได้เห็น <coughs> ทำไมแนวทางในหลวงบอกว่าให้จัดสรรพื้นที่เนาะ30 น้ำนี่สำคัญมาก
ใช่ใช่ น้ำสำคัญ นี่ก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ประมาณ5
ใน
แผง
ยุคที่ตอนฝนตกตามฤดูกาลก็ไม่ยากหรอกนะเมื่อ30
ใช่
ปีที่แล้ว
ใช่ นนบ่อน้ำบาดาล
ครับ
ขุดลึกไปประมาณ160 เมตร
โอ้โห
160 เมตรเจอน้ำน้อยมากเลยที่นี่ เจอน้ำประมาณ3 ถึง 3,000 กว่าเอง ต่อชั่วโมง
ครับ แล้วก็ต้องเป็นท่อ1
แต่ก็
นิ้วแค่นั้นเอง
แค่นี้ได้แค่นี้
เพราะมันลึกมาก
มันลึกไม่ว่ามันน้ำที่มันจะไหลเข้ามาทดแทนในการดูดมันจะไม่พอ
มันอ๋อถ้าเป็น2 นิ้วเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย2 นิ้วก็ดูดชั่วโมงนึงก็จอด
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างนี้ดูดได้ทั้งวัน
ครับ
น้ำก็ออกมาชดเชยได้ทั้งวัน เราก็ได้ดูดตลอดแล้วก็มีร่องน้ำสำหรับไหลเข้าบ่อฝั่งโน้น
ครับ
ทำไว้2 ระบบ ระบบตัวนี้ด้วยแล้วก็ระบบฝายธรรมชาติด้วย
แล้วตอนที่จะขุดสระเนี่ยทำไมถึงมาขุดสระตรงนี้เราดูพื้นที่ดูอะไรยังไง
คือตำแหน่งตรงนี้มันเป็นตำแหน่งตรงกลางพื้นที่ สำหรับที่จะวางท่อขึ้นไปดันน้ำขึ้นไปไม่ไกลจนเกินไป
แล้วมันจุดต่ำสุดด้วยไหม
ตรงนี้ก็ไม่ถึงว่าต่ำสุดนะตรงนี้ไม่ใช่ต่ำสุด
มันเกี่ยวไหม ไม่ต่ำสุดแต่สามารถจะสร้าง
มันกระจายน้ำไปได้ทั่วพื้นที่
กระจายน้ำด้วยแล้วก็รวบรวมน้ำได้ด้วย
ใช่แรงดันน้ำไปแล้วไม่อ่อนจนเกินไปจะไปทางนู้นก็ไม่อ่อนไปจะไปทางนี้ก็ไม่อ่อน
อ๋อ ครับ
อันนี้ใช้เครื่องฉุดอยู่
อ๋อเพราะไฟฟ้ายังไม่เข้า
ใช่ไฟฟ้ายังไม่เข้า
โอ้การทำสวนผลไม้นี่ต้องคิดรอบคอบนะฮะเนี่ย
นี่อันหนึ่งที่ฝนตกน้ำไหลเข้าก็มีท่อ6
เออ
นิ้ว
ครับ
รอไว้
อ๋อ
พอเขามีฝายอยู่ด้านโน้นเขาเต็มฝายปั๊บเขาก็จะล้นเข้านี่
อืม อันนี้ก็เหมือนรางน้ำฝนนั่นแหละ
ใช่รางน้ำฝนทั่วไป
ทำลำรางยังไงให้เก็บน้ำเข้า
ใช่
สระเราหรือก็โอ่งถ้าบ้านก็คือเรียกว่าโอ่ง
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ ทำยังไงให้ได้ว่าสระที่เรามีต้องให้เต็มให้สุด
ใช่ใช่ต้องได้น้ำให้สมบูรณ์ที่สุด
นะ เออ นั้นทุนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยส่วนของการขุดสระ
น้ำให้หนัก
เนาะ นั้นจะไม่มีคลองโค้งเว้าไปไซมาอะไรนะ
ใช่
แนวทางของ คนทำสวนแนวเนี่ยนะ จะไม่มา โค้งเว้าไปขุด ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแนวนั้น คือทำเพื่อที่จะเก็บกับน้ำอย่างเดียวเลยเอาน้ำปริมาณน้ำเข้าว่า
แล้วเอาน้ำเนี่ยจ่ายผ่านท่อ
ใช่เอาน้ำจ่ายผ่านท่อดูดไป
ไปกระจายหาโคนต้นไม้ไป
ใช่
อ๋อ ครับ ถ้าพูดถึงเราทำคลองโค้งเว้าไปโค้งเว้ามางบส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ที่คลอง
มันก็อยู่ด้วยตรงนั้นก็ด้วย
ไอ้สระลูกนี้ก็อาจจะไม่ถึง2 ไร่
ใช่แต่ตรงนั้นมันจะได้ตรงที่ดีตรงที่ว่ามันจะกระจายความชื้นไปในสวนได้ดี
เนาะ
ในอนาคตก็น่าจะต้องทำถ้าทุนเรามีพอจะ
แต่มันกระจายได้เฉพาะหน้าฝนไง
แก้ไข ใช่
แต่หน้าแล้งมันจะมีน้ำให้ไหมล่ะ
ไม่มี นั่นแหละก็คือปัญหา
นั่นแหละครับนั้นถ้ามาเราเจอเรามองภาพมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็อันนี้ของจริง
เอาตามสถานการณ์ของพื้นที่เรา
ผ่านท่อ
ผ่านท่อ
แต่ทำยังไงให้ที่เก็บน้ำใหญ่ที่สุด
ใช่
นี่คือจุดตรงนี้นั้นงบที่มีก็ลงตัวนี้
ใช่
เนี่ยสระไซส์2 ไร่นี่งบเท่าไหร่ครับงบประมาณ
ตรงนี้ถ้าเป็นงบ จริงๆก็น่าอยู่ประมาณล้านห้า
ครับ
แต่พอดีเราไม่ได้ขุดเอง ให้ดินน้องเข้าไป
อ๋อ
เราขอเป็นบ่อให้เขาทำเป็นบ่อให้เราแล้วให้ดินน้องเข้าไปน้องเขาเอาดินไป
ให้ดินแลกน้ำนะฮะ
เราก็เลยไม่ต้องไปเสียค่าขุด
อ๋อ ถ้าต้อง ขุดเองนี่เป็นล้านนะล้านห้า
ก็เป็นล้านก็ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้
ครับ
เงินเป็นล้านในการขุด ประหยัดไป
ก็ถือว่าวินวินกันทุกฝ่ายเนาะ
เขาก็เอาดินไปเราก็ได้สระ
และที่สำคัญคือถ้าเราขุดเองเนี่ยต้องคิดว่าดินจะไปทิ้งไหน
แต่ดินนี่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนมีที่ทิ้งเยอะเลยเพราะที่เรา70 ไร่
เพราะเราจะกระจาย
ใช่กระจายดินไปทั่วหมดละ
แต่สิ่งที่ทุกข์ร้อนคือล้านห้า
เงิน 1.5 ล้าน
จะไปไหน
<laughs> จะเอาที่ไหนแห้ง
อ๋อ ครับผม
ก็เขาเอาดินก็โอเคได้แหละเราก็ยินดี
ครับ อันนี้ดีฮะจัดการบนที่เนาะสำคัญที่สุดก็คือเราต้อง
ใช่ ใช่
อยู่บนโลกความเป็นจริงอะ
ใช่
นะครับ แล้วก็จ่ายน้ำผ่านไปถึงต้นไม้โดยการผ่านท่อนั่นเอง
ใช่ บ่อลูกนี้ว่าจริงๆก็ได้บ่อมาฟรีนะเพราะว่ามันเราไม่ได้เอาเงินเอาทองมาขุด
ครับ ครับ
ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่ๆน้อง
ก็เอาดินน่ะให้ดินเราได้น้ำ
ๆให้ดินเข้าไป
ครับผม
เราได้พื้นที่เก็บน้ำ
ครับ เพราะดินลูกรังคนต้องการด้วยไหม
ต้องการดินลูกรังยังไงก็ต้องการ
อ๋อ
เพราะยิ่งทำสวนทุเรียนปี หลังๆมานี่ กระป๋อมไม่ลูกรังก็เอา ให้ได้ <laughs> ตั้งกระป๋อมมันก็เอาหมดแหละ
ครับ โหปลาตัวใหญ่ก็เยอะนะฮะ
ปลาเอาซื้อมาปล่อย
ครับ ถ้าเราจะทำอีก10ไร่ก็ต้องมีบ่อเพิ่มไปอีกใช่ไหม
ใช่ต้องมีบ่ออีกนี่
ก็ต้องไปอีกจุดนึง
ใช่
อะไรอย่างนี้เราก็ต้องคิดเรื่องปั๊มเรื่องจ่ายออกไป
อาจจะ ต่อจากนี้ไปเป็นผืนอีกเท่านี้ก็ได้
อ๋อด้านนี้ถัดไปนี่
ถ้าต่อไปนี้เลยให้มันเป็นที่เดียวแล้วก็ที่ดูดกับที่เดียวเลยไม่ต้องไปอะไรมัน
อ๋อเพียงแต่ขยาย
ใช่ขยายบ่อออกมาให้มันมีพื้นที่รับน้ำได้อีก
ก็อาจจะใช้สูตรให้ดินเหมือนเดิม
ใช่ <laughs> อาจจะใช้สูตรนั้นก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวถ้า ทุเรียนมีลูกก็ไม่แน่หรอกอาจจะใช้งบตรงนั้นมา
เพราะเราต้องการใช้ดิน
ใช่
เนาะดินอาจจะต้องไปถมส่วนที่ต่ำๆบ้าง
ใช่ดินมันต้องไปถมพื้นที่มันมีที่ถมอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าถ้าเราไม่หวงเราก็จะได้บ่อ
ครับผม มันวิธีคิดสำคัญเนาะบางคนบอกว่าโอ้มีที่ฉันมีที่เห็นปลูกทุเรียน
ใช่ใช่
ไปหากู้ธนาคารมาไปยืมพี่น้องมาไปกำเงินจากข้างนอกมาลุย
ใช่อันนั้นก็เป็นหนี้เป็นสิน
แต่ลุงสายนี่วางยุทธศาสตร์ได้ดี
ครับผม
เอาปาล์มก่อน
เอาปาล์ม
นำร่อง
ครับ
ครับผม จากปาล์ม แล้วเอาปาล์มมาค่อยๆขยับทุเรียนทีละ15ไร่
ใช่ ยังไม่ต้องทำเยอะ
แล้วยังไม่รู้เลยว่าอนาคตทุเรียนจะสู้กับร้อนอนาคตไหวไหมอีกนะ
เอาเถอะ ใช่เพราะว่าเขาประเมินแล้วว่าในอนาคตมันจะใกล้50
50 องศา
องศา นั่นแหละคือ
ถ้าสมมุติว่าลุย70ไร่ปูด้วยทุเรียนเนี่ยโหลุงสายถ้า
เขาคง
3ปี 5ปีข้างหน้าทุเรียน
ก็คงจะเป็นซางมั้ง
<laughs>
<laughs> คนทำเป็นซางเหลืองแน่นอน
เจอแรงเจอร้อนเข้าไปทุเรียนยืนต้นตายนี่หงอยเลย
ใช่ใช่ ใช่
หงิกเลย
ทุนหายกำไรหด
ครับ
อาจจะเครียดเป็นมะเร็งตายไปก็ได้
ใช่แล้ว นี่ถือว่าเป็นแนวคิดนะฮะยุทธศาสตร์แนวทางของคนที่
อ่า
จะเดินสวนเดินทางแบบไหนอย่างไร
อ่า เข้าลมเข้าลม ใช่
ให้มัน
วางแผนให้มันดีค่อยๆทำไป
ไม่เจ็บตัวเยอะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้วก็ไม่ได้อยู่บนโลกมโนโลกความฝันมากอ่ะ
ใช่
นะฮะ
เราจะเอาแค่ความสุขก่อนแล้วค่อย
ครับ
กระตังค่อยมาทีหลัง
ครับ เดี๋ยวมาติดตามดูว่าปีที่8ที่9ที่10นะหน้าตามจะเหมือนสวนเก่าไหม
เดี๋ยวลองมาติดตามดูใช่
ที่บอกว่าผสมผสานอ่ะ อันนี้ก็จะน่าสนใจเพราะว่าเอาพืชประธานมาก่อน
ใช่
อ๋อ ครับผม
จะได้รู้ไงว่าคนที่จะทำถัดไปควรจะลงอะไรก่อนอะไรหลังจะได้รู้ ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
สำคัญมากเลยครับ
เริ่มนับหนึ่งจากความคิดตัวเอง
ครับ ครับ นี่พอมองถ้ามองวันนี้ปาดมองปาดเดียวเอ้า ตาสายให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนี่
อ่าใช่
ถ้ามองปาดเดียวแล้วไม่ได้ถามไถ่กันนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็จะมอง
เขาเห็นแต่ทุเรียนไง
ใช่แล้ว
ครับ อ๋อมันมีแผนการเดินเนาะ
<laughs> ใช่
อืม
ก็เอาพืชประธานมาลงก่อนให้พืชประธานเขาไปได้ดีก่อน
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือทุนนั่นแหละทุนเอามาลงต่อเราจะลงอะไรต่ออะไรต่ออะไรลงไป
อืมครับ ปีที่สี่นี่จะเริ่มเอาลูกไหมฮะ
ใช่ปีที่สี่จะเอาลูกมั่งแล้วบางต้นมันสามารถมีได้แล้ว
อ๋อ อืมครับครับค่อยๆขยับไปโอ้น่าสนใจมาก
ใช่ ลองชิมก่อนชิมก่อนลองชิมน้ำดูก่อน
เออได้ได้ ลุงสายเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับผม
นะครับขอบคุณครับผมสำนึกดีครับ
ครับ